ปูปุ๊บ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 อ่าอ๋อโห ทำสำเร็จครับ
เย่
ซีซ่าโชลีลาเดี๋ยวนี้
แอลลำปักลำปักลำปัก
<laughs> นี่ครับทุกคน ตอนนี้ป๊าขึ้นสะพานมาฮะ แล้วป๊าก็จะเห็นเจ้ามังกรครับ สวัสดีครับทุกคน กลับมาพบกับพวกเราทั้งสามคนอีกแล้วนะครับ กับPaGazzy พี่เซนและก็น้องซีซ่าครับ วันนี้ฮะ อุ้ยซีซ่าหายไปไหนอะพี่เซน
หนูเอาตูดปิ้งไฟอยู่ครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมทำอย่างนั้นอ่ะ เด็กคนนี้นี่ชอบทำอะไรพี่เลนอยู่เรื่อยเลยนะฮะ อ่ะ เกมนี้มันเกมอะไรครับพี่เซน
เป็นเกมหนีออกจากคุกใต้ดิน
อ๋อ เป็นเกมหนีออกจากคุกใต้ดินถูกไหม
ใช่ครับ
มา ถ้าพร้อมแล้วเพราะว่าเราเริ่มต้นการหลบหนีกันดีกว่า โอ้ซีซ่าเปิดประตูออกมาเลยเหรอ
ครับผม แล้วข้ามรูไปครับ
อ๋อ แล้วก็นี่ครับ มีทางเล็กๆอยู่ตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็
เซฟ
save ก่อนนะ
จึ๊บ
อ๋อ ต้องกระโดดลงถังตรงนี้ฮะทุกคน
ใช่ครับ
ชึบ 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 นี่ไง
เย่
ออกแล้วลีลาฟ้าเนี่ย ดีขึ้นเยอะฮะ
ใช่ครับ
ชึบ checkpoint แล้วก็กระโดดขึ้นมาตรงนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ อุ้ย อุ้ยอุ้ย <laughs> ไม่เห็นครับขั้นนี้ฮะ หูตาฟ้าก็ฝ้าฟางไปนะฮะ ว้าย โอ้โห ตกลงไปจนได้
<laughs>
อุ้ย ตรงนี้มันไกล ปึ๊บ นี่ครับ
เย่
ปึ๊บ ไป อุ้ย อ๋อ มันมีอะไรหล่นลงมาแบบนี้ฮะ ปึ๊บ เดินออกไป อ้าว ซีซ่ายังมาไม่ถึงเลยเนี่ย ดูครับ เด็กเล็กครับ กระโดดมาอยู่ตรงนี้ อ้าว พี่เซนก็ตุยเย่ไปอีกครับ
ไปประมาท
นี่ไง โจฟ้าข้ามมาได้แล้วเด็กๆ อ้าว ซีซ่าใจเย็น รอก่อนครับ มาแค่นี้เอง นี่ครับ เด็กเล็กมาแล้ว อ้าว พี่เซนยังตายอยู่เลยฮะ ไม่เป็นไร ซีซ่าไป เราไปกันก่อนครับ ปุ๊บ โอ้ คนนี้คอยชี้ทางเราตลอดเลยถูกปะเนี่ย
ใช่ครับแต่ว่าต้องเอากล่องไหนครับหนูไม่รู้
อ๋อ เราต้องเลือกกล่องเหรอ
ใช่เราต้องเลือกกล่องเพื่อเอากุญแจเพราะว่าต้องเอากล่องนี้นะอ้าว
อื ม โอ้ย เลือกผิดนี่ถึงแก่ความตายเลยเหรอ
ใช่ครับ
ทำไมโหดจัง
นี่มันต้องเปิดอันนี้ปะ
เอ่อ ต้องกดตรงไหนอะป๊ากดไม่เป็น เออ <laughs> ตายครับ นี่เรารู้แล้วกล่องไหนอะใช่ไหมซีซ่า
กล่องนี้ไง
ใช่
ไหนดูซิ
เอ้ยกล่องนี้ได้คุณปะ
โอ้ จริงๆด้วย นี่ครับป๊าได้กุญแจมาละ แล้วก็กดกุญแจออกมา โอ้ย ทำไมกุญแจมันดอกใหญ่เบ้อเร่อมาเถียนอย่างเงี้ยแล้วครับทุกคน
เป็นกุญแจเหล็ก
<laughs> ใหญ่เกิน ใหญ่เท่าประตูเลยฮะ
จุดตรงนี้เป็นจุดที่ยาก
โอ้กับดักอันใหญ่มากว้าย
เออ
ตายครับหัวหัวโล้นกันเลยทีเดียว อึ๊บ ป้ากระโดดแล้วกัน ป้ากระโดดออกมาตรงช่องแคบครับทุกคนไม่ยากครับ
มาแล้วครับ
แล้วก็ save นี่ครับคนนี้ก็คอยชี้ทางตลอดเลยนะฮะเขาเป็นคนบอกทางหลบหนีนะฮะแต่ตัวเขาเองก็ยังยังหนีไปไม่ได้ใช่ไหมคนนี้
ใช่ครับ
<laughs> เราจะมั่นใจได้ไงเนี่ยว่าเขาชี้ทางไปถูกอะ ปึ๊บโอ้ย อันนี้ป้าชอบ
ไปแล้วถึงแล้วป้า
นี่ไงป้าลงฮะ save ถึงแล้วเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห professional จริงครับ
<laughs>
เออ <laughs> ป้าจะลองบ้างครับจะใช้เอ่อ shortcut ฮะจะใช้ทางลัดแต่ปรากฏว่า ยังมือไม่ถึงนะ
ใช่ครับ
ยังต้องฝึกอีกเยอะครับทุกคน
ครับ
ป้าต้องเล็งครับป้าต้องเล็ง
ใช่ฟัง
นี่ไงปึ๊บนี่ไงโถ เรียบร้อยครับ อ๋อแล้วก็เดินไปตรงช่องเล็กตรงนี้ใช่ไหมพี่เซน
ใช่ครับ
ไปพี่เซน
แล้วก็ลงไป
ปึ๊บอุ้ยกระโดดไปเลยเหรอโอ้ยโอ้โหยังสูง
แล้วก็ save
แล้วก็ save นะ แล้วก็ เฮ้ยพี่เซนทำไมไร
ห้ามห้ามโดนพื้นนะครับลงพื้นแต่ว่าหนามมันจะทำงานอ่ะ
หรอ
ใช่ด้านบนอ่ะ
โอเคละโอ้โห หนามใหญ่มากครับทุกคน แค่อันเล็กๆเราก็ตายแล้วนะนี่มันอันโอ้ใหญ่โตเหลือเกินครับปึ๊บ
ระวังตกนะ
เอื้อเอื้อ
ตก <laughs> ตก
โอ้ยป้าตายเลยอ่ะแล้วป้าตายได้ไงถ้าหนูตกแล้วแล้ว ป้าจะตายด้วยถูกปะ
ใช่ครับ
อุ้ยโหดจัง อ่ะพี่เซนอ่ะอ่ะยุกยุกยุกไปละ
กระดิบไปกระดิบ
อุ้ยเซน
<laughs> แต่นี่เป็นดาบที่หัวร้อนที่สุดของสำหรับหนูนะที่หนู
ให้ป้าลองบ้างได้ไหม
ครับ
มีใครไว้ใจป้าไหม
หนู
มามาเดี๋ยวป้าลองบ้างครับ
กระดิบ
ลองดูว่าป้าจะพาทุกคน ไปไปสู่ฝั่งฝันได้ไหม ปึ๊บ ปึ๊บโอ้ซีซ่าครับซีซ่าทำสำเร็จ ปึ๊บนี่ไง
ก็กระดิบ
มากันพร้อมทั้งสามคนเลยครับ ต่อไปก็กระโดดมาตรงนี้ปึ๊บ ชึบ อุ้ยอะไรอ่ะอุ้ย ลูกตุ่มอะไรมันใหญ่โตขนาดนี้
ป้าไปเหยียบป้าอย่าเพิ่งไปเหยียบปุ่มตรงนั้นนะมันจะทำให้ลูกตุ้มทำงาน
อ๋อมันหายไปแล้วนี่ ปึ๊บ
แต่ถ้าเกิดป้าไปเหยียบปุ่มนั้นนั้นอีกอะลูกตุ้มจะทำงาน
อ๋อเข้าใจแล้วครับ
ใช่เราก็ผ่านก็เข้าประตูมิติ
ป่ะพี่แดน
แต่แคท
อุ้ยเข้าไปในปากก็เลยโอ้
สีเหลืองจะทำให้เราวิ่งเร็ว
มีจุดวาร์ปครับ
จะทำเราวิ่งเร็วนะเนี่ย
ไปครับปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ อุ้ย ปึ๊บ อันนี้สูง ปึ๊บ ปูปุ๊บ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 ยาอ๋อโอ้โห ทำสำเร็จครับ
เย้
เรานักโทษ
หนูเห็นมังกร
ไหน
นั่นน่ะ
โอ้โหย อุ้ยด่านนี่ด่านนี้มีมังกรด้วยเหรอแต่ไม่โอ้โหตัวมันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่แล้วดูดิเหมือนลูกชิ้นเลย
แล้วมันจะทำอะไรเราไหม
ไม่ทำเราต้องเข้าไปเราเพียงแค่ต้องเข้าไปในป่าของมันเท่านั้น
What ชึบ
What?
โอ้โอเค
เราต้องมันต้องปล่อยให้มันไปทีละคน
โอ้นี่ไงครับซีซ่าขึ้นไปด้วยความสะดวกโยธินเลยนะ
ป้า
อ้าวเฮ้ยซีซ่าลงกลับมาทำไม
น้องหล่น
โอ้ยเด็กคนนี้นี่สร้างความวุ่นวายตลอดเลยครับไปพี่เต็นขึ้นไปก่อน
บ๊ายบาย
เปิ
ไม่
ด
แป๊บนึงอย่าเพิ่งเปิด
เอาซีซ่าเนี่ยสร้างความวุ่นวายอีกแล้ว
<laughs> ถ้าเกิดซ่าเปิดใหม่ ลิฟต์ก็จะตก
ให้พี่เซนไปก่อนครับ
มันไปไม่ถึงเลย
เนี่ยเด็กเล็กเนี่ยชอบแบบนี้ตลอดเลยนะครับทุกคน
พี่มาถึงแล้ว
โอเค
โอ้โหขึ้นมาบนหอคอยสูงเหลือเกินครับ โอ้ มีมังกรอยู่ตรงนี้จริงๆด้วย
ป้าเราหนูด้วย
เฮ้ยมังกรมันมีปีกอยู่ข้างเดียวครับทุกคน
ข้างเดียวมีตั้งสองข้างอ๋ออีกข้างนึงมันอยู่ข้างหลัง
เอาเหรอปีกมังกรข้างหนึ่งอยู่ข้างหลังเหรอ
ใช่
เออว่ะใช่จริงๆด้วย ป้านี่มั่วตลอดเลยนะ ป้าครับ
เข้าปาก
เข้าปากปะปึ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ
เราอยู่ในป่า
เอ๊ะ เราต้องเข้าไปในตัวมันเหรอปึ๊บเซฟครับ ต้องกระโดดแบบนี้ฮะแล้วก็กระโดดกลับมา
คือ
นี่ป้าลงมาได้แล้ว
ผ่านแล้วปะ
โอ้ยเดี๋ยวรอป้าแป๊บหนึ่งนะ
ครับ
ปึ๊บ ปึ๊บโอเค ไปครับ
แล้วก็เซฟ
เซฟอุ้ยโอ้โหด่านนี้นี่สว่างจ้าเลยฮะ
สองจ้าเป็นดัก
ปึ๊บปึ๊บชึบอุ้ยป้ากระโดดข้ามมาได้ครับ แล้วก็กระโดดลงไปเหรอโอ้ยอุ้ย
ออกตูดมังกรละ
อุ้ย โอ้นี่ครับเราหนีออกจากตัวมังกรได้ นี่ซีซ่า มีนักโทษชายครับชี้ทางขึ้นบันไดไว้ตรงนี้ฮะ เดี๋ยวป๊าจะลองขึ้นไปดูครับ นี่ครับทุกคนตอนนี้ป๊าขึ้นสะพานมาฮะ แล้วป๊าก็จะเห็นเจ้ามังกรครับ รูปร่างมันเหมือนลูกชิ้นจริงๆด้วยครับพี่เตน อ้าวเฮ้ยทุกคน ถึงแล้วนี่
ใช่ครับ
เย้ในที่สุดเราก็ทำสำเร็จแล้วนะครับโอ้ยเรามาเต้นรอพี่เต้นกันตรงนี้ดีกว่าครับ จึงจึงโป๊ะจึงจึงโป๊ะอาจิน
เออ
อาจีซ่าโชลีลาเดี๋ยวนี้
แอลลำปักลำปักลำปัก
<laughs>
แบบเมื่อ
ซีซ่าชอบเพลงนี้เหรอครับ
เออใช่
ซีซ่าทำไมถึงชอบเพลงนี้ไปได้ยินมาจากไหน
ใช่
เออก็ยายหนูชอบชอบเล่าให้ฟังครับ
ฮะ อ๋อ <laughs> ใช่ ยายหนูชอบร้องเพลงนี้เหรอ
ใช่
เอาร้องยังไงนะ
แอลแล้วคือยายหนูชอบเปิดตอนที่หนูเด็กอยู่อะ
อ๋อ เอาเหรอ
แอลละปักอะ อ้าว
<laughs> โอ้ยฟ้ากระโดดได้สูงจัง นี่แหละครับและนี่ก็เป็นเกมสำหรับครอบครัวใช่ไหมพี่เทน
ครับ
ก็เป็นช่วงเวลาที่สมาชิกทุกคนในครอบครัวสามารถเล่นเกมด้วยกันได้นะครับ เป็นเกมที่ไม่มีพิษไม่มีภัยครับปราศจากความรุนแรงและวันนี้เราก็ทำสำเร็จใช่ไหมเด็ก
สี่
ใช่ครับ
ครับ
ๆโอเค และนี่ก็คือทั้งหมดของพวกเราครับทั้งสามคนเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดติดตามพวกเราทั้งสามคนด้วยนะครับส่วนในวันนี้ต้องลากันไปก่อนสวัสดีครับ
บายบา
บายบาย
ย
เอ้าเอวลันปักลัน
ปักลามปัก
ปัก
ปักลัน
ลาม
ลันปัก
ปัก
ปาก
เอวมันลัน
<laughs>